สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเจมส์และรายการ Live Like Love แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องถามก่อนว่าท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ว่าจุดศูนย์กลางของร่างกายอยู่ที่ไหนครับ ถูกต้องครับผมอยู่ที่สะดือครับผมแล้วถ้าเกิดถามอีกคำถามหนึ่งว่าสะดือของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยนั้นอยู่ที่ไหนครับ ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ไม่เป็นไรไอเจมส์ spoil ก่อนเลยนะครับว่าเทปนี้เนี่ย ที่กรุงเทพของเราและประเทศไทยของเรานั้นมีสะดืออยู่ครับจะเป็นที่ไหนนั้นไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดในสมัยนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงใจกลางเมืองเนี่ยคนก็ต้องคิดถึงพวกสยามสุขุมวิทหรือว่าสีลมนะครับแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยใจกลางเมืองคือเสาชิงช้านี่เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือสะดือเมืองครับที่ถูกกำหนดขึ้นให้เป็นใจกลางพระนครตั้งแต่ในช่วงต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครับ สะดือเมืองอันแรกของเรา ตัวเสาชิงช้านี้นะครับมีความสูง 21.15 เมตรในปัจจุบันนี้เป็นเสาต้นใหม่ใช้ไม้สักทองจากเมืองแพร่โดดเด่นด้วยสีแดงชาติ เสาไม้แกนกลางคู่และเสาตะเกียบ2คู่เป็นเสาหัวเม็ดทำด้วยไม้สักกลึงกลมโครงยึดหัวเสาทั้งคู่แกะสลักอย่างสวยงามครับ หลังจากที่เรานะครับได้เจอเรียบร้อยแล้วว่าสะดือของพระนครหรือว่าสะดือของกรุงเทพมหานครเราอยู่ที่ไหนตอนนี้ครับผมกำลังจะเดินทางไปตามหาสะดือของประเทศไทยพร้อมกับท่านผู้ชมเลยแต่ว่าผมขออนุญาตแวะมาเที่ยวแล้วก็แวะมาถ่ายรูปที่นี่ก่อนครับที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ครับบอกกันเลยว่าที่นี่นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับข้างหลังผมนี้คือวัดราชนัดดารามครับวัดนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดเกล้าสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชนัดดาครับ จุดเด่นมากๆเลยนะครับของวัดนี้ก็คือโลหะปราสาทครับเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันเลยแล้วก็ข้างหลังนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เพิ่งบูรณะเสร็จเลยครับเป็นสีทองอลามสวยงามมากๆครับ ที่นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง destination นะครับที่สวยงามมากๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยนะครับ ชาวต่างชาติด้วย เพราะว่าที่นี่สวยอลังการแบบที่ทุกท่านเห็นเลยครับ แต่ที่นี่ยังไม่ใช่สะดือของประเทศไทยที่เราตามหาครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นที่ไหน ตามเจมมาเลยครับ
ส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามกับวัดราชนัดดาราม เป็นที่ตั้งของป้อมมหาการ หนึ่งในป้อมปราการที่ยังคงเหลืออยู่ในกรุงเทพ นี่คือป้อมปราการและกำแพงเมืองที่เคยใช้ป้องกันข้าศึกในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ในปัจจุบันนั้นป้อมมหาการถูกปรับเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของคนกรุงเทพครับ เราเดินข้ามลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกทมแล้วตรงเข้าซอยมายังวัดเทพธิดาราม
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเทพธิดารามครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสวยงามแล้วก็ทรงคุณค่ามากขนาดไหนครับ
วัดแห่งนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจหลากหลาย ตั้งแต่พระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถที่สลักด้วยศิลาขาวบริสุทธิ์ที่อัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง มีพระนามว่าพระพุทธเทววิลาส นอกจากหอไตรที่องค์การยูเนสโกประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้ประกาศยกย่องรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกดีเด่นแล้ว ที่ผมไม่อยากให้พลาดชมนั้นก็คือส่วนในพระวิหารครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประธานที่เบื้องหน้ามีหมู่พระภิกษุณีจำนวน 52 องค์ นับเป็นสิ่งที่แปลกไม่เหมือนวัดใดเลย และมีเสน่ห์ชวนให้ชมได้เพลิดเพลินเลยครับ ผมแวะซื้อของนิดหน่อยที่ 7-Eleven ระหว่างเดินเข้าไปผมได้เห็นพนักงานเคาน์เตอร์กำลังคืนกระเป๋าตังค์ที่น้องคนหนึ่งทำตกไว้ น้องคนนั้นขอบคุณพี่พนักงานใหญ่เลยครับ ผมได้ยินพี่พนักงานตอบว่าจำน้องได้เพราะว่าน้องมาซื้อของที่นี่ประจำ ก็เลยเก็บไว้รอคืนให้ เห็นแล้วผมก็ยิ้มตามเลยครับ วันนี้ครับ นอกจากเราได้พบกับสะดือกรุงเทพ เรายังพบหัวใจของการบริการอีกด้วยครับ
ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีครับวันนี้กับการตามหาสะดือของกรุงเทพครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้จริงๆผมก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เองแล้วก็ได้ดีใจมากๆที่ได้แบ่งปันกับท่านผู้ชมนะครับเป็นสิ่งที่สนุกมากๆนะครับการที่เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์มีเอาไว้ให้เราได้เรียนรู้แต่ปัจจุบันนะครับมีไว้ให้เราได้ใส่ใจ และเราต้องใส่ใจ โดยพิเศษนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมครับที่ไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยอย่างเดียวเป็นปัญหาของทั่วโลกครับ อย่างเช่นของในมือผมตอนนี้เลยครับ น่ารักไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเศษไม้นะครับเศษไม้ที่เขากำลังจะเอาไปทิ้งแล้วแต่ว่ามาเติมไอเดียให้มันกลับมาใช้ได้ใหม่ครับเป็นที่ห้อยพวงกุญแจที่ น่ารักมากๆเลยครับและผมก็เชื่อว่านะครับทุกคนมีไอเดียดีๆมากมายเต็มไปหมดเลยอยากให้ทุกคนนะครับได้ลองมองหาสิ่งที่ทุกคนจะทิ้งหรือไม่ได้ใช้แล้ว มาเติมไอเดียกลับมาใช้ใหม่ได้แค่นี้นะครับก็เป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยโลกของเรานะครับ One, two, three. Okay. Beautiful. Yeah. ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณภูเขาทองนะครับบริเวณทางขึ้นที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารครับผมนี่แหละครับทั้งวันที่เราตามหากันอยู่นั่นคือสะดือของประเทศไทยและเขาว่ากันว่าอยู่ด้านบนนี้ครับเรารีบขึ้นไปดูกันดีกว่าครับ ไป
ตามประวัติภูเขาทองเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมความสูงจากฐานจนถึงยอดพระเจดีย์ได้ 77 เมตร และมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียมาไว้ในองค์พระเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช 2422 ด้วยครับ สาเหตุที่ภูเขาทองต้องถูกกำหนดให้เป็นสะดือประเทศ เพราะสมัยก่อนการกำหนดระหว่างพิกัดแผนที่ของกรมแผนที่ทหารและกรมที่ดินใช้มาตราส่วน 1:4,000 โดยกำหนดจุดยอดของภูเขาทองแล้วแบ่งตามโซนต่างๆ โดยใช้เส้นลากเป็นแนวตั้งและแนวนอนกระจายไปทั่วทั้ง4ทิศ ทำให้เกิดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม โดยจุดกึ่งกลางนั้นมีชื่อเรียกว่าศูนย์กำเนิด และศูนย์กำเนิดนี้เองที่ถูกเรียกว่าสะดือประเทศ และได้มีการตอกหมุดหลักฐานประเทศเพื่อใช้เป็นหมุดอ้างอิงค่าพิกัดศูนย์กำเนิดบนยอดภูเขาทองด้วย แต่ปัจจุบันนั้นระหว่างแผนที่แบบจุดกำเนิดถูกแทนที่ด้วยระบบที่เป็นมาตรฐานสากล ศูนย์กำเนิดบนแผนที่บนภูเขาทองจึงเหลือไว้เพียงความเชื่อที่เป็นมงคลเมืองว่าเป็นสะดือประเทศ ส่วนหมุดหลักฐานได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับขอพรที่เชื่อกันว่าหากต้องการขายที่ดินหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินต้องมาขอพรที่หมุดนี้ครับ เราก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับ เราได้เห็นวิวของกรุงเทพมหานครนะครับ 360 องศา ซึ่งที่นี่นะครับเป็นภูเขาแห่งเดียวใจกลางกรุงครับ อันนี้ครับคือสะดือของประเทศไทยที่เราตามหาอยู่นะครับผมได้เจอแล้วได้เห็นแล้ว ชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมมาถ่ายรูปในตอนกลางคืนนิดหน่อย อันนี้ก็ไม่ได้มีความรู้มากมายนะครับสำหรับกล้องนะ เพราะว่าผมก็อยากจะเก็บภาพบันทึกไว้ เพราะที่สำคัญนี่ผมจะมาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับที่เราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปแต่ละที่เนี่ยก็จะมีหลักกิโลเมตรใช่ไหมครับว่ากี่กิโลเมตรแล้วห่างไกลไปเท่าไหร่แล้ว จุดเริ่มต้นของหลักกิโลเมตรที่ศูนย์อยู่ที่นี่ครับ วิธีการนะครับก็คือถ่าย speed shutter ต่ำๆมาแหละเหมือนที่เราอันนี้แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่ผมอยากถ่ายมากๆแล้วก็อยากถ่ายนานแล้ว ก็ได้มาแล้วฮะนี่เลย สวยงามมากๆนะ ตามที่ผมคิดไว้เลยอาจจะไม่ได้สวยแบบเวอร์วังแต่ว่าสวยเหมือนที่ผมคิดไว้เลยครับเดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปต่ออีกแป๊บนึงนะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่กับเจมส์และรายการ LiveLikeLove สวัสดีครับ